สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชรในช่องพี่สงค์จ้านะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดสว่างโพงามนะครับบ้านสะเหลาตำบลบ้านชวนอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ เขาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับชาวบ้าน มาทำเขื่อนกั้นนะครับ กันดินพังนะครับที่ สระของวัดนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมเลยนะครับผม อันนี้ทีมงานแม่ครัวของเรานะครับ นี่แม่ครัว <laughs> นี่นะทีมงานแม่ครัวกำลังทำกับข้าวไว้กินตอนเที่ยงนะครับนี่ครับ จ้าตอนเที่ยง แกงอะไรกันนะมันเนี่ย
ต้มยำไก่ต้มยำ
<laughs> นี่ถ่ายด้วยดูได้เลยนี่ นี่ออกช่อง YouTube เด้อ <laughs> ช่อง YouTube ของฉันและป้าเนี่ยช่องนี้เลยช่วยดูโทรศัพท์ได้เลย นั่นแหละ <laughs> นี่ครับทีมงานแม่ครัวนะครับทำกับข้าว นี่ทีมงานแม่ครัวนะครับ ไม่รู้ สาวแขกสาวสำลีทำอะไรกินเนี่ยวันนี้ เอารสเด็ดๆกันแล้วกันเนอะวันนี้ เอาแซ่บๆ <laughs> ครับพี่หมวยนำทีมนะครับวันนี้ <laughs> มีแกงอะไรบ้างเนี่ย
แกงฟักทองแกงฟัก
โอ้โห เต็
ไม่ดองไก่
มกระทะเลยนะ นี่นะครับ อันนี้คือมือหุงข้าวกระทะเลยนะครับ อันนี้ในหมู่บ้านเรา หุงเป็นเหลือไม่กี่คนแล้วนะครับที่หุงเป็นนะครับตอนนี้ หุงข้าวกระทะใบบัวกระทะใหญ่ของเราเนี่ยนะครับอันนี้ไว้สำหรับเลี้ยงพวกชาวบ้านนะครับตอนเที่ยงนะครับ นี่ครับที่มาช่วยร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ตอกเสาเข็มกันฝั่งสไลด์ของสระนะครับ นี่นะครับ ทีมเสิร์ฟนะครับนำ ทีมโดยอันสโมกนะครับนี่นะ ทีมเสิร์ฟกาแฟนะครับเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟของหวานนะครับ
โอ้
อ้าว นี่นะครับได้เวลาพักเที่ยงแล้วนะครับ พักเที่ยงพักเที่ยงจ้าจ้าจ้า นี่ครับพักเบรกเที่ยงนะครับแต่งานยังไม่เสร็จนะครับวันนี้ นี่ จ้า นี่นะครับกับข้าวนะครับ มีแกงฟักมีน้ำยาจีนแกงฟักทอง แล้วฝั่งก็มีอะไรบ้างไม่รู้ นี่นะครับ นี่เรากินแบบบ้านๆนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดครับเราจะไม่กินเป็นกลุ่มเราจะไม่จัดโต๊ะนะครับ นี่นะครับ เอาอิ่มเด้องานยังไม่เสร็จเด้อ <laughs> เอา เบิ้ลได้เบิ้ลต่อได้ นะครับมีนะครับขนมจีนก็มีนะครับ ผัดหน่อไม้ อะไรกินเลยกินเลยกินเลยไม่ต้องกลัว นะครับ
แม่อยู่บ้านแม่อยู่บ้าน
เอาตักไปเลยแอมตักไปตักไป
ไม่กินข้าว
เอากินก่อนจวบเดี๋ยวนะ ผักก็มีนะครับผักก็มี อันนี้คนพายเรือนะครับพายเรือเฉย
ไหนพายเรือ
นี่ พายเรือ เอาเลยนั่นหน่อยเดี๋ยวกินก่อนเลย ถ้าฉันตามหลังไม่เป็นไรหรอกไปทันอยู่ นี่นะครับกับข้าวหลายเลย
ได้จังโลน่ะ
นี่นะครับกับข้าวกันนะครับ
เต็มไป
นี่ครับทีมงานแม่ครัวเรา หลังจาก กินกันเสร็จแล้วก็มาล้างจานนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับภาคบ่ายนะครับ นี่พักเที่ยงกันอยู่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ แต่ละคนแต่ละหน้าที่นะครับ มาช่วยกันงานวัดของเรานะครับนะ
เอาค่ะไม่ใส่ไม่ดี
นี่ครับอันนี้เดี๋ยว ช่วงตอนนี้เป็นช่วงเที่ยงนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นเรามีอีกนะครับ เพราะว่าช่วงเย็นเรายังทำไม่เสร็จเราก็จะต้อง มีการกินข้าวกินปลากันอีกนะครับ ต้องขอบคุณแม่ครัวนะครับที่มาช่วยกันนะครับวันนี้ นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันนางนาริรัตน์สิงห์ด้วงนะคะผู้ใหญ่บ้านบ้านสะเหลาหมู่ที่6ตำบลบ้านชวนนะคะค่ะก็สำหรับในวันนี้นะคะดิฉันก็ขอขอบคุณ นะคะพี่น้องชาวบ้านสะเหลาทุกท่านค่ะที่มาช่วยกัน นะคะช่วยกันนะคะเนื่องจากฝั่งสระของเรา นะคะได้รับผลกระทบจากพายุนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะอันดับแรกก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะทั้งรถเจ้าของรถแมคโครนะคะน้องเอ็ม น้องนัทนะคะแล้วก็เจ้าของรถไถนะคะคุณอาหนอม นายหนุ่ย น้องนัทนะคะ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือแม่ครัวนะคะแม่ครัวทุกท่านนะคะที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในทุกฝ่าย นะคะของบ้านสะเหลาวันนี้นะคะถือว่าเราเป็นการ รวมพลคนบ้านสะเหลานะคะช่วย ร่วมด้วยช่วยกันนะคะที่ในช่วงของการเกิดพายุนะคะเกิดพายุแล้วเราก็ มาช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไขปัญหาด้วยกันนะคะเบื้องต้นของหมู่บ้านเรานะคะณวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะค่ะสวัสดีค่ะ